ใช่ครับ
ดอยมาเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็อากาศข้างบนก็ดีมากๆครับผมแล้วก็เราก็ได้แบบจริงๆคือโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่เราคุยกันเล่นๆครับว่าแบบ เราจะหาอะไรทำดีนะช่วงแบบช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็คุยมาว่าแบบเออแบบบนดอยมันก็น่าไปนะคือจริงๆตอนแรกแค่อยากจะไปเที่ยว แล้วเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเราไปบริจาคล่ะคุยกันว่าเอ้ยถ้าเราไปบริจาคของเรามันจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยไปคุยกับทางญาติเขาเนี่ยซึ่งเขาก็บอกว่าทางบนดอยอะไรเงี้ยครับก็มีแบบชาวบ้านมีเด็กๆเยอะมากๆครับผมที่จริงๆเขายังขาดแคลนพวกแบบเครื่องนุ่งห่ม
เออ
ของใช้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยโอเคได้งั้นตัดสินใจ ไปบริจาคของกันซึ่งจริงๆบนดอยที่เราไปเนี่ยครับเราไปหลายที่มากนะครับแต่ด้วยความที่มันไกลครับไกลมากแล้วก็เวลาเราน้อยฮะก็เลยไปได้แค่ไม่กี่ที่อะไรเงี้ยครับผมใช่
ซึ่งดอยปู่หมื่นเราก็รู้อยู่เนาะเป็นบ้านเป็น
ใช่
ต้นกำเนิดของตระกูล
ใช่ครับใช่เป็นของครอบครัวเขาอะไร
ริชชี่เลย
อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวตรงนั้นเลย
เงี้ยครับ ใช่ครับคือจริงๆส่วนตัวผมอะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ค่อนข้างบ่อยดอยก็ไปหลายดอยแต่ดอยเนี้ยไม่เคยไปเลยเขาบอกว่ามันเป็นสูงสูงอันดับสองของประเทศ
อืม
ซึ่งการเดินทางมันยังแบบมันเหมือนเป็นดอยที่คนยังไม่ค่อยไปนะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราก็อยากแบบเขาเรียกว่าอะไร support ตรงเนี้ยให้คนมันได้ไปเที่ยวกันนะเพราะจริงๆข้างบนบรรยากาศดีมากแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนมาเท่านั้นเองถนนอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้แบบเป็นถนนแบบถนนปูนเลยครับยังเป็นทางลูกรังอยู่เลยมันจะ adventure adventure หน่อยซึ่ง ถ้าคนชอบผจญภัยผมว่าที่เนี่ยตอบโจทย์นะฮะแต่ถ้าผมกว่าจะขึ้นไปก็เวียนหัวเหมือนกันเพราะมันหลายโค้งมากใช่ครับ
ได้ไปดูไร่ชาเขาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับสวยงามฮะแล้วก็คุยเล่นว่าแบบเออน่าจะแบบ <clears throat> ทำให้แบบคนมาเที่ยวเยอะๆขึ้นเพราะอย่างน้อยมันน่าจะได้ช่วยแบบช่วยชาวบ้านบนนั้นเพราะว่าจริงๆเด็กบนดอยหรือว่าชาวบ้านบนดอยคือมันไม่ได้อยู่เขาไม่ได้อยู่กันเยอะครับมันเป็นแค่แบบ ชุมชนเล็กๆซึ่งของที่เราไปบริจาคเอาจริงๆเรายังแบบต้องไปกระจายที่อื่นๆอีกเพราะว่าบนนั้นน่ะคนไม่ได้เยอะมากเราก็เลยไปหลายที่มากๆครับผมที่กระจายของไปอะไรก็ไปแจกพวกแบบ ขนมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็น่ารักมากนะครับเด็กบนดอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วไป
ใช่ครับ
เจอใครบ้างล่ะก๊อตไปถึงที่แล้วอะ
ได้เจอญาติผู้ใหญ่
จริงจริงๆเจอครบแล้วนะครับเจอครบเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็โอ้ญาติญาติครบเลยครบเลยเพราะว่าเขาก็มีเหมือนมีโฮมสเตย์มีโรงแรมอยู่ที่อำเภอฝาง
เออ
ไปเที่ยวได้นะฮะ
ค่ะ
เรียกว่า
<laughs> ขายของ
ไปฝากตัว
ใช่ครับไปฝากตัวด้วยแล้วก็ <laughs> ไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ตอนอันนี้มันถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่ได้ไปเจอครอบครัวของน้องริชชี่แบบครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีโอกาสได้เจอกันก่อนหน้านี้แล้วบ้างครับเวลาเหมือนเขามากรุงเทพอะไรเงี้ยเราก็ได้เจอกันบ้างอะไรเงี้ยครับแต่อันเนี้ยเป็นเจอแบบเต็มๆใช้เวลา
ที่แบบว่าเจอเยอะสุดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเยอะสุด
เจอญาติญาติ
เกรงไหม
ก็จริงๆไม่ได้เกรงนะครับเพราะผมรู้สึกว่าครอบครัวเขาน่ารักน่ารักดีครับก็แบบชิลๆสบายๆกันดีครับเขาเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกับลูกอะไรเงี้ยครับก็เราก็รู้สึกว่าเออ
เราเขาแนะนำริชชี่เขาแนะนำกับที่บ้านว่ายังไง
ก็แนะนำยังไงดีครับก็ปกติครับก็ปกติก็
หรือว่าก็แนะนำตัวว่านี่แฟนริชชี่ครับ
เหมือนที่เรา <laughs> ผมว่าเขาน่า จะรู้อยู่แล้วครับน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับพี่
มีหลุดปากพูดไหมจ๊ะ
อะไรนะฮะ
มีหลุดปากพูดไหม
มีหลุดปากพูดไหม
นี่แฟนผม
ไม่ขนาดนั้นนะครับไม่ขนาดนั้นโอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
เรียกว่าที่บ้านเขา
ทางครอบครัวเขาฝากฝังอะไรไหม
ก็จริงๆก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะครับผมเขาก็รู้อยู่แล้วเขาก็ให้คอยดูแลกันอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผมใช่ ครับ ฮะ
ครอบครัวเขาต้อนรับดีไหมครับ
ดีครับดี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 ใช่ครับ
เป็นไงบ้างอบอุ่น
อบอุ่นครับน่ารักน่ารักเลยฮะใช่เพราะว่าตอนที่เราเดินทางขึ้นไปอะคุณพ่อก็พาขับรถขึ้นไปกันอะไรเงี้ยใช่
การขึ้นเขาอะไรเงี้ยบางคนก็คิดว่ามันเป็นการพิสูจน์รักหรือเปล่า
โอ้โห
พอเหมือนแบบว่า
ระยะทางระยะทางมันลำบากอะเนาะ
โอ้
มันลำบากมันทำให้เห็นแบบว่านิสัยใจคอกันมากขึ้นเลย
<laughs> ผมว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นพี่ผมหลับตลอดทางเลย เวียนเมารถเมารถเมารถไม่ใช่ครับเมารถ ฮะ
ก็คือไงว่าริชชี่ดูแลเรา
หลับทั้งคู่ครับ อ้วกทั้งคู่ครับ
ก็แต่นี้ถือว่าเป็นการแบบฉลองความแบบปีใหม่ด้วยกัน
ใช่ครับก็เป็นการฉลองปีใหม่ด้วยกันด้วยเพราะว่าคือเขาเองอ่ะก็จะกลับบ้านไปหาครอบครัวอยู่แล้วแล้วเราเองก็ว่างอยู่ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยคิดว่าเออไปทำตรงนี้มันก็น่าสนใจดีเพราะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะบริจาคของที่เราไม่ได้ใช้มันมีค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยแบบก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาซึ่งมันแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับก็คือแบบคุยกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออ
คือได้บุญได้รัก ด้วยใช่ไหมคะ
ครับคิดว่าอย่างนั้นครับ ใช่ครับ
โอเค
ได้ครับผมขอบคุณครับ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 